สวัสดีครับพบกับรายการร้อยใจไทยครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสังคมให้แก่เยาวชน และจัดการประกวดการสร้างสรรค์โครงงานเพื่อช่วยเหลือแก่ชุมชน ภายใต้โครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่ 8 ครับ
ในการแข่งขันโครงการกล้าใหม่ใฝ่รู้ปีที่ 8 รอบชิงชนะเลิศ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันที่น่าสนใจก็คือ การแข่งขันโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชน โดยนำเสนอแผนโครงงานพร้อมลงมือปฏิบัติจริง มุ่งเน้นการช่วยเหลือชุมชน ให้มีการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายโครงงานของเยาวชนคนเก่งที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้รับการคัดเลือกจากหน่วยงานสถาบันต่างๆนำไปต่อยอดขยายผลให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายที่เด็กๆเนี่ย3ทีมสุดท้ายเนี่ยนะคะมานำเสนอโครงงานนะคะซึ่งก็เพิ่งประกาศผลไปเมื่อกี้นี้เองนะคะซึ่งก็ต้องขอแสดงความดีใจกับเด็กๆทุกคนด้วยนะคะโดยที่รางวัลที่3เนี่ยก็เป็นน้องๆมาจากทางมหาสารคามนะคะเป็นโครงงานที่ทำเรื่องเกี่ยวกับบ้านสำหรับคนพิการซึ่งน่าสนใจมากนะคะสำหรับรางวัลที่2นะคะก็จะเป็นน้องๆจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ดิฉัน รู้สึกว่าภูมิใจสำหรับจุฬานะคะจุฬาทำเรื่องเกี่ยวกับ สุกรนะคะก็คือการเลี้ยงหมูให้ สอนเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูให้กับชุมชนนะคะเพื่อประกอบเป็นอาชีพได้นะคะต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจนะคะที่เราเห็นว่าเด็กๆเนี่ยมีวิวัฒนาการนะคะแล้วก็สามารถที่จะ เสริมคุณค่านะคะนำความรู้ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยไปสอนให้ชุมชนจนเขาสามารถที่จะประกอบเป็นอาชีพได้ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดประสงค์สำคัญที่สุดของตัวโครงการที่เราจัดขึ้นเองเนี่ยนะคะคือ ต้องทำให้เกิดความยั่งยืนกับชุมชนได้เขาสามารถไปประกอบเป็นอาชีพได้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กๆทุกคนอีกทีค่ะ
และทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้แก่น้องๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วิทยาเขตลำปาง ในชื่อโครงงาน ชุมชนพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม สืบสานวัฒนธรรมด้วยผลิตภัณฑ์ข้าวพื้นเมืองค่ะ
ทราบข่าวจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะคือพวกหนูได้ทำโครงการนี้ท่านก็เลยบอกว่ามีโครงการดีๆอยู่โครงการหนึ่งนะว่า เป็นโครงการของไทยพาณิชย์สนใจหรือเปล่า ซึ่งทำเกี่ยวกับชุมชน พวกหนูก็เลยเข้าร่วมเลยค่ะ พวกหนูมีองค์ความรู้ตรงนี้ก็เลยอยากจะนำบอกว่า อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่หนูมีช่วยกับชุมชน เพื่อให้เขาได้มีความรู้อย่างที่หนูมีถ่ายทอดถึงเขาได้ค่ะก็ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่มีความสนใจจะทำโครงการดีๆอย่างนี้นะเจ้าอย่างหมู่น้องนี่ก็มาจากภาคเหนือนะเจ้า ขอเชิญร่วมโครงการได้ เป็นการที่เรานำความรู้สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้เรียนนะคะนำไปถ่ายทอดให้กับชุมชนนะเจ้าก็เป็นการเรียน นอกห้องแหมอย่างหนึ่งนะเจ้า ค่ะสิ่งแรกก็ต้องขอขอบคุณโครงการไทยพาณิชย์นะเจ้าที่มีโครงการดีๆอี้ให้หมู่เฮาได้ร่วมส่งโครงการเข้ามานะเจ้า
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจกิจกรรมดีๆของธนาคารไทยพาณิชย์แบบนี้ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ scb.co.th ครับพบกับรายการร้อยใจไทยได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ